พี่น้อง
ตัวใหญ่เลย ดิ
ตัวที่สองแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เอามันได้ตองนี่
เด้เพิ่นเหยียบในนี้ได้อพี่น้องเอ้ยนี่
เหยียบปับเลยละนี่
ไก่น้องอีกเด้เนาะ
ไปน้องสิหาเหยียบเอาอีกแล้วนี่
ป้าเดี๋ยวกบอีกแล้วพอดีตัวที่สองได้อพี่น้องเอ้ย
ไปของก่อนเดี๋ยวมันไป
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ปอตัวเกี่ยวไห่ตัวนี้ก็ยากคือเก่า
เขาบ่งามพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เอ้า
ของกิน สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศเด้อมื้อนี้กามาพบมาพ้อกันกับสองสาวไทยสาวลาว Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทยก็ลงมาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าเบื่อเนาะ <laughs> เห็นคลิปใดก็อยู่แต่ไห่อยู่แต่หน้าว่าสาวไทยก็บ่ได้ไปไสดอกเนาะนอกจากอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ไห่อยู่หน้าแล้วก็เฮือนเนาะพี่น้อง เออ บ่ได้สู่ไปไสดอกบ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปหลิงคือบ้านคือเมืองดอกเฮามีเป็นคนมีเวียกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่านั่นแหละ เด้ ของกินแรงสาวไทยเด้อนี่ แกตัวแรงนี่สิเห็ดอัน แม่สิเห็ดป่นกบบ่ตัวแรง
เป็นกบแล้ว
กินป่นกบเด้อพี่น้องเด้อตัวแรงเนาะนี่แล้วก็ขั่วแมงมันเนาะนี่
กบก็ขวมันมันให้แล้วจะกินสิ่นกินปลาก็เห็นได้ กินสิ่นกินไข่กะ เงินบ่มีมันแพงได้สิ
โอ้สีแทงขนาดภาคกา
กินกบกินปลาเอา
อืม กินกบกินปลาของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บคือกัน
กินอยู่ดอกนี่ แพงโลละ เท่าไหร่
โลละสองร้อยผู้ใด
สองร้อย หืม
โลละสองสามร้อยผู้สีนะ อืม เดี๋ยวนี้ฮะโลละสองสามร้อยผู้มาพักปัดพี่น้องเอ้ยคันซื้อพักปัดยังคงกินปัดซื้อคงกินปัดยังพักปัดเนี่ยนะก็เลยตัดสินใจว่าโอ้บอกไปตลาดดอก
เป็นร้อย
ตึกปลากินหากบกินแล้วก็หาแมงมันกิน
เอ๊ะกระปูสองสามโตหาป่นไปกบเลย
เออ เออเพิ่นก็ได้กระปูได้นี่เบิ่งฮะ อือ โอ้ย เด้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 
ปูสองสามโตป่นไปกบ
เพิ่นได้กระปูได้พี่น้องสามโต ไปจี้กินกับข้าว สาวไทยมากมากไปกินกระปูนี่ กินกระปูกำใหญ่ๆเบิ่งสิจับให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งจับให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนี่เด้ นี่ของกินแรงเฮา แล้วก็กบเนาะ เด้พี่น้องสาวไทยหันมักกินกระปูกะมักกินกระปูกะมักกินกาบมันนี่แหละจีกินกับข้าวนะพี่น้องแซ่บกระปูยำนี่มันมัน เอ๊ะ นั่งพอลิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่ง นั่งอยู่ห่มแป๊บหนึ่ง ขนาดห่มเลยนี่ยังอันส่งหนา ป้าโตลมกระพัดเนาะพี่น้องเนาะดีแต่ว่าแดดแดดอยู่ก็พอให้ข้าวแห้งเนาะ แล้วก็ลมพัดอยู่พอมันเย็นนะอืมพอดีตอบโจทย์ชาวนาเลยเนาะพี่น้องเนาะแอร์ธรรมชาตินะนี่ฮะ คันว่ามีแต่แดดแล้วก็บ่มีลมนี่ป้อ ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย เมื่อยไวกินแต่น้ำเนาะ แต่ว่าลมพัดมาบ่อยๆแบบนี้ก็ไคแน่พอมีแห้งแน่เนาะพี่น้องเนาะแดดก็ก็พอดี เพราะว่าอยากให้ข้าวแห้งแน่คันว่ามืดครึ้มฝนนี่โอ้ยเศร้ายามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นยามดำนาสิมาตกมาหยังก็ยาก
ของบ่
มาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสาวไทยสิถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายแม่สาวไทยกับน้องสาวไทยเกี่ยวข้าวให้ ป้าดตัวพี่น้องเบิ่ง ผู้สาวเกี่ยวข้าว ตายสิมาเกี่ยวข้าวแนวนี้
มาเด้อมาเกี่ยวข้าวเด้อ
ปิ้นหน้าขึ้นมา <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยผู้
อ่ายับมายับมา
เข่ากับความมาสูงเนาะเข่าสาวไทยเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวสบายพี่น้องเอ้ยแบบบ่ต้องเจ็บหลังเนาะปุกลุกเนาะ
แม่นแม่น
เออบ่ได้เจ็บหลังเลยปุกลุกว่าสบายมื้อนี้ ลมว่าพัดจะย้อยเนาะผู้พี่น้อง ป้า โตลม ลมพัดบ่อยๆเนาะ หนังใจคอคิดฮอดผู้บ่าวเนาะปุกลุก ผู้บ่าวบ่มาเกี่ยวข้าวซอยเนาะปุกลุกก็สบายเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายแฮง
เออดีดีดีแต่ว่าน้องปุกลุกบ่ได้แมบเนาะเกี่ยวข้าวเนาะ โอ้เออคิดว่าเจ้าสิแมบซะดอกตลกเมื่อกี้นี่ แม่สาวไทยก็เฮ็ดหยังนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ นะ
มันยังตัน
เห็ดมักหวีด
บีดย้อนยุก
ได้บ่กบมื้อนี้
ได้ตัวหนึ่ง
มื้อนี้ได้กบตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ย้อนยุก โน้มันยังท่อบ่ใหญ่
อืม มื้อนี้ก็ มี เอฟ ซี ได้แม่ เพิ่นอันนั้นเพิ่นหากะฝากเงินมาบ่หรือว่าหยังวะเออสาวไทยยังบ่ได้ไปเอา เพิ่นฝากเงินมาให้อันอีแม่ซื้อน้ำซื้อน้ำกินขึ้นมาอันในเมื่อยแต่เกี่ยวข้าวหั้นนะ เออฝากขอบใจเพิ่นแน่ <laughs> เพิ่นเพิ่นโอนเงินมาให้
ขอบใจเด้อผู้ฝากอัน เอฟ ซี ผู้ฝากอันเงินมาให้แม่ซื้อน้ำกินในเมื่อยแท้ๆนี่ อยากแต่น้ำฮ้อนก็ฮ้อน
<laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเข้าเมื่อบ้านเมื่อเอาเงินเนาะแล้วก็ซื้อน้ำออกมาให้เพิ่นกิน
แต่กินน้ำมัน
<laughs> กินน้ำละละพี่น้องเด้
น้ำละละแล้วบ่มีน้ำอันนั้นน้ำก้อนน้ำแข็ง กินแต่น้ำละละ
อืม คือบ่เห็นดัง
เห็ดบีด เห็ดนี่
จะไปอมท่อมันบอกมันเลยบ่ดัง
อมแล้ว
อ้าวต้องอมบ่ เออ
<laughs>
<laughs> เออปุกลุก
แล้วท่อมันน้อย
ปุกลุกเฮ็ดบ่เป็นบ่มักหวีดนะ
บ่เป็น
โอ้ย
มีแนวตันมัน
ตายเลยเนาะ น้องนี่เนาะตู้อันพี่น้อง เอฟ ซี ผากมาชาวไทยกับพังเบิดมือเนาะ สากสากอันหากะสากวังเช้านี่จนฮอดเพลเนาะ หากะเอามาพังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้ออื่นได้กินน้ำแล้วเอซีผากเงินมาให้กินน้ำส้มน้ำหวานแหละมื้ออื่นนี่มีแห้งแหละ
เนี่ยกินน้ำหยังแม่อยากกินน้ำหยัง
กินน้ำมันมันหวานเด้มันหวานเย็นๆค่ะ
<laughs> ยังหวานๆเย็นๆน้ำมันก็หวานเย็นแล้วเนาะ
กินแล้ว กินน้ำยัง <laughs> ลูกชื่อยังให้ก็กินก็กิน
อืมสาวไทยก็ขอขอบอกขอบใจเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้
เมื่อยพักผ่อนก่อน
อืมเบิด
จะหน่อย
เบิดแนวเห็ดเนาะลิ้นมันก็มีตัวเดียวนี่
เมื่อย เมื่อยเกี่ยวได้สามไห่สี่ไห่แล้วบัดนี้
พอดีแหละมือหนึ่งเกี่ยวสามคนกับพอดีอัน ขับแรงกับพุละไห้เนาะแม่
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย จะกินข้าวจะกินข้าวก็ขึ้นไปกินตำหุ่งบ่มีแนวกินตำหุ่ง
สามไห้
เจ็บท้องอีกเลยเด้นี่
เดี๋ยวอย่าได้สิเกี่ยวให้แล้วไห้นี่ก่อนได้แต่สิขึ้น
กินตำซั่วเจ็บท้องระบาดนี่ฮะ
ฮะ
อืม
อืมบ่ดัง
บ่ดังซ้ำบ่ได้จังเห็นใหม่
ไปไปเกี่ยวข้าว
เจ็บท้องจะกินข้าวกับตำหุ่งบ่มีแนวกิน
เพิ่นกินข้าวกับตำมะหุงเด้อพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดเถยก็เจ็บตัวเจ็บกระเพาะ ได้ผู้ผู้สาวเกี่ยวข้าวบ่ไวๆนึงผู้ป๊อดโต เกี่ยวข้าวไวคือสาวพรเลย
โอ้ยแม่ก็เจ็บแข้งเจ็บขาเลย
เป็นยังอีแหละ เป็นยังคือเจ็บขา
เจ็บขาเลยคือก้มเกี่ยวข้าวนี่ก็
<laughs> เจ้าก็นั่งคือน้องปุ๊กลุกเด้แม่ขึ้น
บีแข้งก็ปั้น นั่งลุกเพื่อสิลุก เขายังเหน่งหน่อยเขานั่งเขาลุกไว้โอ้เพื่อสิลุก
เอาหนังแล้วก็เอาก้นทูไป
เข่า
<laughs> ส่งแล้วขาดไปนี่
เข่าก็บ่งามพี่น้องเอ้ยเข่าพุยบ่หลาย
บ่พอ บ่พอพุยเนาะแม่
เข่าบ่พอพุย
โอ้ยตะหน่ายพี่น้องเอ้ยเอ้า ข้าวบ่พอพุย ใส่ก็ได้ใส่แถวแถวอันแคมเถียงเนาะแม่พุยเนาะ แถวแถวทางเทิงนี่บ่ค่อยได้ใส่ปานใด
สอบหนึ่ง สอบหนึ่งอันพุยสอบหนึ่งสองสอบมันก็บ่ได้หลายไปได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวมันปีหน้าจังสีใส่ใหม่ เอฟ ซี ฝากเงินให้ก่อน
<laughs>
ขอบใจเด้อผู้ฝากเงินให้อัน ลูกสาว แม่ซื้อน้ำมาให้แม่กิน สาวไทยสาวลาวเซโน
อืมเพิ่นสิจื้อเนาะ <laughs>
ซื้อน้ำมาอื่นกินน้ำเย็นแต่ก็เกี่ยว คือสิบ่เมื่อยไปได้แหละ
มันสิเกี่ยวไวบ่
เออเกี่ยวไว้ก็เก่าแล้วมันมีแห้งเด้
<laughs> มีแฮงกินน้ำ
มีแห้งได้กินน้ำ
<laughs> มีแฮงได้กินน้ำเนาะ
เกี่ยวข้าวแรกไปปลูกผักอีกแล้วบาทนะ
ปลูกอยู่บนรถไถเนาะอันเดียวดิรถไถชาวไทย
ขุดน้ำอีกแล้วนี่ยังบ่ ยังค่าเกี่ยวข้าวฉันขุดและมือละนานสองนานก็เอา
โอ้ยแล้วเกี่ยวข้าวก่อนยังลายเวียกอยู่
แล้วก็จะมีห้วยยังหาห้วยได้บ่เดี๋ยวนะ
เกี่ยวข้าวแล้วก่อน
ห้วยได้ละหัวกับนางมาเห็ดหัว
สละงัวเนาะแม่เนาะ
นางก็ประมาณสามเกาะสี่เกาะก็ละ
งัว จังไหนเขาปล่อยปล่อยงัวปล่อยควายนี่ยามแลงๆ
ห้วยหมดละ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิด
ปลูกผักในผัก เอฟ ซี เอามาให้แล้ว
ในภาค เอฟ ซี มาให้กับเพิ่นกะโฮมไว้เนาะพี่น้องเนาะอันผากมาให้เพิ่นผากมาให้กะโฮมไว้เก็บไว้เนาะพี่น้อง
เรื่องเกี่ยวข้าวละ
เออเพิ่นก็สิวางแผนปลูกปลูกผักกับปลูกผักตัว เอฟ ซี ผากมาให้หั้นแหล้วเนาะ สิขุดนานผัก เอางัวไปผูกใส่พอได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเนาะแม่เนาะ
อืม
จะไปซื้อแต่ปุ๋ยก็บ่ได้เอาฝุ่นขี้งัวเอา
กาย ปลูกธรรมชาติ
อืมปลูกธรรมศาสตร์พอได้กินพี่น้องเอ้ย
ปลูกได้เล็กใหญ่
ผักหญ้าขาคิงกับแพงอยู่ตลาดนะ ผักหญ้าค่ะคิงอยู่ตลาดกา มัดละพันสองพันบัดนี้มีเด้อแม่เอ้ยมัดห้าพันสิบพัน เออ ไปเมื่อนั้นก็หับมามัดห้าพันสิบพันเนาะอยากซื้อผักมากินกะ โอ้ยว่ะ
ตัวไหนกัน นี่ก็ถือปะจ้า
ถือกับบางอย่าง แต่มันก็สิบ่ถือแฮงเนาะ
ถือเย็นพอได้กินพอได้กิน
มัดห้าพันสิบพันพี่น้องเอ้ยห้าพันตะกี้ก็สว่ายี่สิบบาทมัดละยี่สิบบาท
ตลาด
มัดละสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยผักกันแล้ว บัดของกินอีกเด้เนาะบัดนี้เนาะซื้อผักบัดยังของกินอีกเนาะบัดนี้ เออ
ได้ตึกปลาเนี่ยแหละนะฮะ
เออนั่นแหละ
แรงนี่ปนกบบ่แรง
ตึกปลากิน โอ้กบ กบเขาเก็บได้
มาได้กบบ้านในสองตัว
มามามัน
กบแอะ
ไหลออกมา
หากบ
กบก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ตุ้ยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวสาวไทยกับสีเกี่ยวเขากันเนาะพี่น้องเนาะ หาจังสีขึ้นไปอัน ขึ้นไปนั่งดินน้ำกันเย็นๆเกี่ยวเขาแล้ว ยามแรงเนาะ พี่น้อง
ตัวใหญ่เลย ดิ
ตัวที่สองแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เอามันได้ตองนี่
เด้เพิ่นเหยียบในนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่
เหยียบปับเลยละนี่
ไก่น้องอีกเด้เนาะ
ไปน้องสิหาเหยียบเอาอีกเลยนี่
ป้าเดี๋ยวกบอีกแล้วพอดีตัวที่สองได้พี่น้องเอ้ย
ไปของก่อนเดี๋ยวมันไป
เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ปอตัวเกี่ยวไห่ตัวนี้ก็ยากคือเก่า
เขาบ่งามพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เอ้า
ของกินแรงกับแมงกบอันปนกบนี่แหละเนาะ
ของกินแรง
อืม
หนึ่งอัน หนึ่งดอกแค่ป่นกบ
ดอกแค่ก็ห้าก็ออกดอก
หนึ่งแค่ป่นกบ
กกน้อยๆนึง
มาแข้งใส่น้ำพร้อม
พอดีต่ำ นี่แหละอาหารบ้านเฮาเนาะ
บุญ
เมื่อแม่เหยียบผ่อนเข่าเดี๋ยวนี้
กบกินปลา น่ะ
อ้าวหมอนี่ปัญหาอยู่มันอยู่ในของยังหา
ท้องแง่ห้องอยู่ในท้อง
<laughs> มันหาไหมเอ้ยผู้ มันหากบผู้ เฮาก็เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำจนว่าตกแรงเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้างามงามพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมายืนเบิ่งใกล้ๆชาวไทยเด้เนาะตะเวนตกดินนี่เนาะพี่น้องเนาะ ฮะแม่ชาวไทยก็เอางัวเขาเนาะ เพิ่นเอางัวเอายังเขาก้อนแรงๆเนาะแล้วก็พักผ่อนหน่อยหนึ่งจะไปเห็ดดังไผเห็ดกินหนึ่งข้าวเนาะ เห็ดกินแรงมื้อนี้เฮาก็สิมีเมนูเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ เมนูของเฮา นี่ เมนู แมงมันเนาะพี่น้อง เห็ดแมงมันแล้วก็สีแบบป่นกบกินจากโตหนึ่งเนาะ ป่นกบกับโตหนึ่งก็ พอดีอิ่มแหละเพราะว่าต้องใส่น้ำใส่ผักใส่หยังเนี่ยเนาะ เราใส่น้ำใส่หยังก็เราจำกับเขาก็กินจนอิ่มพู้นแหละ โตหนึ่งหั่นนะพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่เนาะ สไทยอาจสิว่าไปเบื่อเนาะมึงเนาะเมื่อย <laughs> เกี่ยวข้าวพอดีแล้วเนาะ นี่ก็เป็นไหสุดท้ายที่สาวไทยเกี่ยวในมื้อนี้หญ้าก็หลายคือเก่าพี่น้องเอ้ยหญ้าเนาะ ข้าวก็บ่พอผุย ก็สิได้ประมาณส่ำนี้แหละก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะ ข้าวบ่พอผุยมันยังได้ส่ำนี้ยังพอให้ได้ให้ได้เกี่ยวให้ได้กินเนาะพี่น้องเนาะพอได้กินข้าวใหม่น้ำบ้านน้ำเมืองใส่เบิดถุงนี่ก็บ่ได้ฮอดหาสอบหาเป่าเนาะพี่น้องเนาะข้าวก็ บ่ได้ฮอด เพื่อสิได้ข้าวได้น้ำก็บางคนน่ะใส่ฮอดซาวซาวเป่าพูนจะได้ข้าวได้น้ำเนาะบ่ได้แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเป่าหนึ่งหันหวานก็บ่ได้ฮอดเฮกตาร์เนาะ อ่า เดี๋ยวสาวไทยก็สิได้ขึ้นไปเฮ็ดกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง หกโมง เนาะ มื้อนี้ลุยจนฮอดหกโมงพี่น้อง เนาะเบิ่งนี่ใส่ละตะเวน ตะเวนตกดินแล้ว ฮะ เออ ตะเวนตกดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าตะเวนตกดินแล้วเนาะ ฮะ ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวไม่เมื่อยเนาะ อันนี้ก็สิได้ย่างขึ้นเทิงเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นเทิงเที่ยงแล้วก็สิได้ไปพักผ่อนแล้วก็ตัดคลิปลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะสำหรับใครที่เบิ่งมาฮอดจนจบคลิปเนาะสาวไทยก็ ขอขอบอกขอบใจเนาะแล้วก็ขอขอบใจสปอนเซอร์ในมื้อนี้ก็คือเพิ่นซื้อน้ำให้เฮากินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินมา แล้วก็ซื้อน้ำให้เฮากินน้ำเนาะ เออฝากเงินมาให้เฮาซื้อน้ำซื้อในซื้อของอยู่ของกินกินเนาะสาวไทยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะสิซื้อน้ำมาให้แม่สาวไทยกินเขาไปเอาเงินเนาะเพราะว่าเงินนี่เฮา ฝากมากอะ อ่าอยู่บัญชีอันนั้นน่ะเนาะพี่น้อง อยู่บัญชีเขาเจ้าบัญชีห้านเนาะสาวไทยก็เลย ต้องได้ขี่รถจักรนี่เขาไปเอาอยู่เฮือนอีกเพราะว่าตัวสาวไทยเองก็บ่เคยมีบัญชีไทยเนาะ เฮาบ่มีบัญชีไทยเฮาก็ต้องอาศัยห้านเพิ่นโอนโอนออกโอนเข้าอีหยังหั้นแหละเนาะเฮาก็สิไปเอาแล้วก็เสียค่าบริการให้เพิ่นเฮาก็สิซื้อน้ำซื้อในมาให้แม่สาวไทยกินแบบเย็นๆเนาะขึ้นมาแต่ไร่แต่นาเมื่อยๆเนาะมันแดดมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะสาวไทยขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ใจดีเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเบิดสุขุทุกคนนั่นแหละขอบใจมามาถึงยังผู้ที่เบิ่งจนจบคลิปหรือว่า อ่า ซอยเบิ่งแล้วก็ซอยคอมเมนต์ให้สาวไทยเนาะสาวไทยก็ยินดีแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิได้ขอจบก่อนขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องสาวไทยก็สิพา อ่า แม่พาน้องเนาะขึ้นไปใหญ่งัวใหญ่ควายก่อนแล้วเราก็สิไปพักผ่อนหน่อยหนึงก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายๆเนาะ ที่เบิ่งจนจบคลิปขอกล่าวคำว่าสบายดี